มาดูบรรยากาศกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ ตอน9 โมงเช้านะคะ นี่นะคะ ขาวกุเลยนะคะ นี่ความหนาวเย็นนะคะ คิดถึงเมืองไทยมากเลยนะคะ คิดถึงบ้านเนาะ ดูนู่นนะคะ เห็นไหม เกาะตามกิ่งไม้ ใบไม้เต็มเลยนะคะ นี่หิมะนะคะ ขาวมาเลยนะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ นู่นนะคะ คิดถึงเมืองไทยเนาะแบบนี้นะคะ อยากกลับบ้านเลยนะคะ ไม่อยากสัมผัสอากาศหนาวๆแบบนี้เลยนะคะ ดูต้นไม้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้คนอยู่ต่างแดนด้วยนะคะ สวัสดีจ้า